ตัวตัวเจ้าของบ่ทันเปลี่ยน mindset อีหยังเลยบ่ทันได้เปลี่ยนอันนิสัยอีหยังเลย เรียนก็เรียนมาหลายเออเรียนหลายคอร์สพร้อม ใช่เรียนหลายคอร์สพร้อมบอกภาษาอีสานเลย เรียนหลายคอร์สเรียนหลายครูพร้อมเด้ครูหยังมีไปเรียนไปเรียนไปเรียนข้อมูลโคตรดีเลยได้เรียนอีหยังมาแบบดี แต่ไม่ลงมือทำมันสิเปลี่ยนได้จังไดชีวิตเจ้านะ เออบอกภาษาอีสานมันโหลดเนาะ สวัสดีครับคนไทยในสวีเดนสวัสดีครับ กูอีคาขนาดเมียน อยากเปลี่ยนโลกอยู่แต่บ่เปลี่ยนนิสัยเจ้าของ มันสิเปลี่ยนได้จังได เออ คุณต้องเปลี่ยนตัวเองก่อนเปลี่ยนนิสัยเป้าหมายคือจัดไปต่างๆลงมือทำเมียน อยากเป็น อะไรล่ะ อยากเป็นผู้นำให้ครอบครัวสวัสดีครับลุงโอ อยากเป็นผู้นำให้ครอบครัวอยากจะสร้างรายได้อยากจะนู่นนี่นั่นสวัสดีพี่ต้อมสุพรรณอยากจะเปลี่ยนโลกเอออยากจะเปลี่ยนประเทศไทย เปลี่ยนเจ้าของมันได้อยู่จะไปเปลี่ยนผู้อื่นให้หยัง พลังงานมันมันมาจากตัวคุณ คำพูดอ่ะใครก็พูดได้อันนี้พูดตรงคำพูดว่าจะเปลี่ยนนู่นจะเปลี่ยนนี่เออ ใครก็เห็นได้ แต่มาดูที่การกระทำดูของคุณดูซิคุณทำได้ตามที่คุณพูดปะ ผมบอกเลย ไอดอลที่ดี สวัสดีครับเจ๊พลอยเปลี่ยนตัวเองใช่ไอดอลที่ดี เวลาคุณเลือกไอดอลน่ะคุณคุณดูผลงานเขา สวัสดีครับพี่ตุ้ยนุ้ย คุณดูผลงานเขา คุณดูที่ผลลัพธ์เขา แม่นค่ะนุอังกฤษจะเบิ่งที่ผลงานจะเบิ่งที่อังกฤษเอ้ยจะเบิ่งที่ผลลัพธ์เขา คำพูด ผู้ใดก็เว้าได้ แต่ผลลัพธ์มันคือตัวการันตีความชัดเจน ว่าสิ่งที่เจ้าเว้ามันเป็นความจริงบ่ แม่นเว้าสาบโลกเนาะมีต้องมีไอดอลผู้ฝนแม่น ใช่ดูที่ผลงานคุณน่ะ ทำได้ตามที่พูดป่ะคำพูดมันเมคกันได้ ใช่พี่เล็กคำว่าเรียนร้อยครูดูร้อยร้อยเต็มลงมาก็บอกใช่ครับพี่ปุณอ่ะ เพราะฉะนั้นนะครับในเรื่องของข้อสองนี้ก็คืออะไรที่มันลบลบข่าวลบลบเพื่อนลบลบ สิ่งแวดล้อมลบลบด้วยนะ เวลาคุณไปทำงานประจำคุณจะเจอ เขาไม่เข้าใจคุณหรอกเสื้อสีสวยมากขอพูดหลายๆฮะอันข้อเมนมาท่านขออภัยเปลี่ยนเสมอจัดไปครับที่ทำงานประจำคุณน่ะ มันไม่มีใครเห็นด้วยกับคุณหรอกผมการันตี แมนภาษาอีสานหมด อยู่มองผลงานเจ้านั่นครับเอ้ยอยู่มองทำงานเจ้านั่น <coughs> มันบ่มีไผมาเห็นนำเห็นด้วยกับสิ่งที่เจ้าเฮ็ดดอกครับผมการันตีเออการันตีภาษาศรีสะเกษกันมา <laughs> การันตีโลดเออภาษาอีสานภาษาศรีสะเกษได้นี่การันตีโลดแล้ว มองถ้าเห็นมองเห็นงานเจ้านั่น บ่มีไผแบบมาเห็นดีเห็นชอบนำเจ้าดอกเจ้าเฮ็ดไปนั่นเขาสิว่าเจ้าบ้าบ้าบ่นั่งไลฟ์สดอยู่ผู้เดียวบ้าติบ้าบ่อัดคลิปอิหยังเต้นอิหยังก็บ่ฮู้เรื่องเขาโลกเก่าคุณไม่ต้องหัวซาเขาภาษาอีสานก็คือว่าเจ้าบ่ต้องหัวซาเขาดอกปล่อยให้เขาอยู่ในโลกเก่าเขาเถอะเจ้าน่ะควรที่จะเปลี่ยนขึ้นมาพัฒนาตัวเจ้าของเรื่อยๆอ่าแม่นครับคือศรีสะเกษคือกันเนาะสัตว์บ่ขอบคุณหลายๆครับบอกคือบ่บอกคือบ่คนศรีสะเกษคืออยู่บ่ครับบอกได้หลายภาษาเด้คุยดีคุณเอาตัวเองมาอยู่ในหม้องเฮ็ดงานแม่นถือเบิดเลยแม่นเจ้านั้นเอาตัวเจ้าของมาอยู่ในสภาพแวดล้อมไอ้ดีจ้าแม่นครับบอกให้น้องตาอยู่เออน้องตาบ่สนใจแม่นถ้าเจ้าไปหัวซ่าเด้อเจ้าน่ะสิจิตตกอย่าไปหัวซ่าฟังหูซ้ายก็ทะลุหูขวาบ่ต้องฟังบ่ต้องสนใจแม่นครับพี่เควินเจ้าน่ะต้องเอาตัวเจ้าของเองมาอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เขาพัฒนาตัวเจ้าของเองใน TikTok นี่ใน TikTok นี่และระวังดีๆเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่คุณพูดมันเป็นจริงเปลี่ยนสภาพแวดล้อมมองทำงานเจ้านั่นทำงานตั้งแต่เจ็ดโมงแม่ต้องท่อมหูหนวกแม่นคาในมองเห็นงานเขาบ่ฟังเขาบ่มีเฮียนครับเฮ็ดงานตั้งแต่เจ็ดโมงฮอดห้าโมงแลงเว้าเรื่องอิหยังหูบ่ขี้แพงเองบัดนี้เว้าเรื่องอิหยังหูบ่เว้าพื้นคนอื่นเอาไปสอนลูกน้องด้วยค่ะใช่เจ้าฮูบ่ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คน เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่บ่ได้พัฒนาตัวเจ้าของเองที่บ่ได้พัฒนา mindset เว้าเรื่องอิหยังฮู้บ่เว้าพื้นคนอื่น <laughs> เว้าพื้นคนอื่นเว้าพื้นคนนั้นคนนี้เว้าผู้นั้นบ่ดีผู้นี้บ่ดีอย่างที่บอกไปเว้าถึงสิ่งบ่ดีเจ้าก็นั่นแหละก็เลยได้สิ่งบ่ดีเข้ามาเก็บในตัวเจ้าของเองโอ้ยขี้แพงถึกใจคักๆเมียนคุณน่ะสุดท้ายแล้วพูดแต่สิ่งที่ไม่ดีของคนอื่นสุดท้ายคุณจะเป็นที่ที่เก็บที่ไม่ดีของคนอื่นแต่ปากคุณเอ้ยแต่ตัวคุณปากคุณไม่เคยชมคนอื่นเลยมีแต่เว้าพื้นมีแต่นินทาคุณสังเกตไหมในสถานที่ทำงานหรือว่าทั่วไปที่เขาไม่ได้พัฒนาเขาจะมีการนินทากันกินข้าวกันก็นินทาคนนั้นคนนี้แต่ไม่เอาเวลามาพัฒนาตัวเองผมบอกเลยนะนี่คือจะปลดล็อกทั้งชีวิตของคุณ คุณหลีกเลี่ยงสภาพแวดล้อมเหล่านี้ให้ดีๆ บ่ซั่นเจ้านั่นแหละ ไปเฮ็ดคือเขาโอเคผมก็ไม่ได้ปฏิเสธว่า ทุกคนไม่ใช่ว่าจะแบบ ปุ๊บปั๊บเปลี่ยนเลยคุณก็ค่อยๆเริ่มเปลี่ยน เปลี่ยนทีละเล็กทีละเล็ก เพราะสิ่งเหล่านี้เองมันไม่เคยมีใครมาบอกในชีวิต อืมสวัสดีค่ะคนใหม่ยอดเยี่ยมเลยโอโอบอกพี่โอโอบอก คุณต้องเปลี่ยนทีละเล็กทีละน้อย ค่อยๆเอาอะไรล่ะขยะความคิดออกจากหัวโอเคครับผมค่อยเอาดึงออกดึงออก เพราะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเอาออกไวๆเอาออกเยอะ คุณจะแบบ ทำนั่นแป๊บเดียว ใช่เยี่ยมน้องตาเพราะฉะนั้นครับข้อสองสรุปคือหลีกเลี่ยงสภาพแวดล้อมลบๆมีนะครับอยู่คนเดียวสบายใจน้องใหม่มาฟังด้วยค่ะเยี่ยมครับ อืมสวัสดีค่ะมีแต่คนชมที่เขาเก่งใช่ครับ คนเก่งคนที่เขาพัฒนาตัวเองโอเคครับคนที่เขาพัฒนาเรื่อง mindset เขาไม่ได้อิจฉาคนอื่นเขาบ่ได้มานั่งบอกพื้นคนอื่นจะฟังดีๆเด้อเขามีแต่จะชื่นชมยินดีดีใจผลักดัน ให้คนอื่นไปสู่จุดที่เขาตั้งเป้าหมายไว้นี่คือ mindset ของคนสำเร็จ ทายน้ำดำออกจากสมองแมนครับแมนผมเรียกว่าแมนพี่แมนมาขี้ขวดแพงได้มั้ยนี่ ว่าแมนสัมมนาปลุกหยัก แมนว่าพี่น้องโอ้ยมาเรียนฟรีนี่ก็คุ้มแล้วละมั้งนี่ เนาะ ผู้ใดอยากไปบอกเลยเดี๋ยวผมเปิดคอร์ส mentor สมอนี่ เมนคอร์ TikTok สมอเวลาทำ TikTok เป็นพอเมียนครับเนี่ย สื่นส้มยินดี บอกเลย เวลาเฮ็ด TikTok ก็สิบ่พอแล้ว ยังสิเอาเวลาไปนั่งเว้าพื้นคนอื่นกับเบิดเวลาแหละผมบอกเลยทุกคนผมอยู่คนเดียวเนี่ย ทำแค่ TikTok ก็ยังหมดเวลาทั้งวันแล้วทุกคน สิเอาเวลาไปเว้าพื้นคนอื่นสิเอาเวลาไปนั่งเสพข่าวลบๆบ่แม่นอ่ะบ่แม่นมันบ่ใช่แล้ว เหมือนเหมือนไส้บอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ สวัสดีป้าต้อยครับมันบ่ใช่ มันบ่ใช่เป็นความจริงของคุณอินดีแล้ว และสิ่งนี้คุณจะต้องทำเหมือนกันนะ ถ้าคุณไม่ทำ TikTok ถ้าคุณไม่ทำคอนเทนต์ถ้าคุณไม่ไลฟ์สด คุณจะมีเวลาว่างไปนั่งเว้าพื้นคนอื่น ภาษาตกเล่ากับมานะครับแมนครับตอนนี้สีแดงบาดตาเลยจัดไปขอบคุณต่อปุ่มไลค์นะครับเด้อขอบคุณนี่แหละครับใครที่จะส่งสามารถส่งเป็นปุ่มไลค์ได้เลยนะครับสวัสดีพี่นกครับเป็นปุ่มไลค์นะครับเด้อแล้วก็มีหน่อยก็ได้นะครับเด้อตอนนี้ก็มีกิจกรรม Top Like Star Rank จัดอันดับอยู่นะครับตอนนี้นะครับผมก็จังสิได้จัดอันดับสวัสดีพี่ดอนลี่นะกับคนอื่นนะครับ เนียนผมบอกเลยเสื้อแดงค่ะขอบคุณครับใช่ใช่ TikTok เบิดเวลาเมามอนเนียนครับถ้าคุณอยากพัฒนาตัวเองนะ ผมบอกง่ายมากคุณมาทำ TikTok แล้วเวลาที่คุณไปนั่งนินทาคนอื่นขอบคุณปุ่มปุ่มไลค์ครับ มันจะหายไปเองตอนนี้สิง TikTok ใช่ เออ เออเมียน เร็วอีหลีผมบอกตรงๆสวัสดีพี่น้ำฝนหลายชั่วโมงอยู่เยี่ยมครับบ่มีเวลาไปคิดเรื่องอื่นได้จ้าแม่ละพี่ดอลลีนะครับวันนี้เปิดโอกาสให้ลูกศิษย์ขึ้นมาอยู่ในห้องไลฟ์สดด้วยลูกศิษย์ตื่นเต้นเหมือนที่น้องต้ามาห้องครูเยี่ยมน้องต้าขอบคุณปุ่มไลค์ครับผมสุดยอดครับแม่น อยากมีเวลาคิดบวกแม่นบ่ดูแต่คุยดีขอบคุณครับ มาเฮ็ด TikTok เวลาคุณจะหมดเร็วมากผมบอกเลยเดี๋ยวแป๊บแป๊บ ผมก็นั่งไลฟ์อีกพวกเนี้ย คำนี้ผมพูดมาเป็นเดือนแล้ว เร็วมากขอบคุณปุ่มไลค์ด้วยครับเดินแมนกู้ขนาดเท่ายังบ่ดังกู้ไปตอบคอมเมนต์หมูยังไม่เห็นผมบอกเลยขนาดเวลาตอบคอมเมนต์ยังบ่มีอ่ะ ในส่องเจ้าของนี่แหม เฮ็ดคลิปอัดคลิปไลฟ์สดออกกำลังกายกินข้าวแค่นี้มันก็เบิดแล้วครับพี่น้องมือมือนึงนะสิเอาเวลาใดไปนั่งเว้าพื้นคนอื่นผมบอกตรงๆนี่ล่ะ ตอบภาษาอีสานแข็งๆเลยเออบอกภาษาอีสานแข็งๆเลย สวัสดีพี่หนึ่ง Channel นะครับแม่บ่ได้เบิ่งทีวีดอกครับ เชิญเขินจ้าเออบอกเลย เจ้าอาจสิบ่เคยเห็นครู TikTok คนใดเว้าอีสานชัดขนาดนี้ ครูอินดี้นี่ดะเป็นคนคนแรกที่ว่าภาษาอีสานโคตรชัดแล้วก็บ่อายพร้อม แล้วก็เอาภาษาอีสานนี่ล่ะเปลี่ยนโลก อืม แค่นั่งเฮ็ดคลิปนั่งไลฟ์สด ไลฟ์สดสองเทื่อเฮ็ดคลิปสาม สองถึงสี่คลิปต่อมื้อแม่นน้องต้าเป็นคนที่หนึ่งที่มีคนชอบแบบครูจัดไปต่างๆไลฟ์สามรอบแม่น กินข้าวออกกำลังกายสวัสดีครับพี่เควินสองสองสวัสดีพี่นุชอังกฤษนะฮะ กินข้าวออกกำลังกายตอบคอมเมนต์เบิดแล้วครับเวลายี่สิบสี่ชั่วโมง เออเอาเวลาไหนไปนั่งมาเพื่อนฮะ พี่ซีไปตอบให้คลิปโอเคจัดไปครับใครที่มีความรู้ใครที่เชี่ยวชาญไปตอบในคลิปผมได้นะครับนะฮะไปแสดงตัวให้คนอื่นเห็นนะฮะแม่ปุ้ยกับบ่อายจ่าจัดไปแม่สวัสดีครับครูเพชรนะฮะเราก็เหมือนคุยดีแม่ครับพี่ชายแม่สวัสดีครับครูอิงนะฮะ พี่พูดคำเมืองปั่นได้ครับสวัสดีพี่แรมเนี่ยเหตุแค่นี้มันกับเบิดเวลาแล้วพี่น้อง พูดจริงๆนะ เนี่ยทำมาสองเดือนแล้วมันเป็นแบบนี้จริงๆบายดอกขาคนอีสานมีแต่คนสวยๆหล่อๆเมียนบ่เคยอายครับจริงเมียนนะครับคนอีสานเก่งว่ะคนทุกที่ก็เก่งกันนะ นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือข้อสองหลีกเลี่ยงสภาพแวดล้อมลบๆนะฮะหลีกเลี่ยงสภาพแวดล้อมลบๆบอกเลยมื้อนี้ว่าเป็นปลด อันปุกหยักขี้โขดแพงอ่ะเพื่อได้บ่ได้เบิ่งโขดเสียดายเด้อในคำถามที่เรารู้จัดไปครับพี่ศรี อานาทีทองคำทุกคน เดี๋ยวช่องเนี้ยพรุ่งนี้ผมจะไปลงคลิปยังไม่ได้ลงสองอาทิตย์อยู่นะ ใช่ ในให้เวลา TikTok กว่าสามีอ่าใช่แล้วพี่นุชอังกฤษ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเริ่มทำคลิปช่องนั้นน่ะ ยังไม่ได้ลงคลิปสองอาทิตย์แหละพูดตรงๆเมียคนไต่หัวใจอีสาน แต่ว่ายอดผู้ติดตามมันก็เพิ่มมาจากไหนไม่รู้เยอะมากเลยเดี๋ยวจะไปลงพรุ่งนี้แหละจะไปทำคลิปต่อเนื่องแล้วเพราะว่ามาโฟกัสช่องเนี้ย มันก็สี่หมื่นแล้วช่องนั้นน่ะมองตรงเสือมารอคักเนี่ยครับผมโอเคตอนนี้นาทีทองคำพิมพ์มารัวๆเร็วๆคอมเมนต์มันจะเร็วกว่าปกติสามเท่าสวัสดีครูปูหรือเปล่าเมื่อกี้ อ่านไม่ทันแน่นอนบางคอมเมนต์พูดไม่ทันแต่แต่เห็นอยู่นะฮะคนศรีสะเกษพี่นุชคนศรีเกษบ่ครับโอ้ตอนนี้อยู่ไสครับพี่นุชอยู่อังกฤษบ่อยู่อยู่ประเทศนอกกันบ่ อ่าจัดไปคู่สุดยอดข่าวขอบคุณหลายๆฮะเนี่ยเห็นไหม อ่า และอีกสามสิบวินะฮะแล้วอีกสามสิบวินาทีทองคำ อีกนาทีทองคำสามสิบวินาทีทองคำสามสิบวิมันนี่ขี้โขดแพง สุดยอดอีหลีบอกเลยผู้ใดอยู่โคตรโศกดีอ่ะ เนี่ยนะครับ เสื้อคุยดีจำจริงๆเว้ยสุดยอดอีหลีนะที่ท่องหมดแล้วครับน้องตาเข้าใจรู้แล้วเป็นทำไมอะไรอ่านมาท่านนะ <laughs> ไม่ได้เป็นเก่ง น้องตาพิมพ์มายาวควานไม่ทันอ่ะมันเร็วมากเลยพี่ป้อยชอบสีแดงโอเคครับทีทองคำเนี่ยสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีพี่นโมนะครับ พี่อ้ำเสื้อพี่อ้ำมันไซส์ M มันมันตัวใหญ่ไหมครับเดี๋ยวผมใส่ฟิตเนสก่อนเด้อ ใครที่จะส่งเสื้อมาให้ผมมีเสื้อสวยๆหล่อๆส่งมาให้ได้นะเดี๋ยวผมโปรโมทให้แต่ว่าขอไซส์ S <laughs> แมนค่ะพี่นุชคนซีเกียรติอังกฤษอ๋อเพราะว่าผมใส่ไซส์ S นะฮะทุกคนเนี่ยอันนี้เสื้อไซส์ S เป็นผู้ชายที่ชอบใส่ไซส์ S ตัวใหญ่ไหมครับพี่อุ้มจะใส่ M เดี๋ยวไปฟิตก่อนคู่รอยดีขอบคุณได้ครับฟิตก่อนใส่เสื้อตัวนั้นมันจังมันจังดูดีนะเสื้อสวยจริงนะพี่อ้ำส่งเสื้อมาก็สวยนะแต่มันตัวใหญ่ <laughs> ใส่ M อย่าคิดว่าตัวใหญ่นี่ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะทุกคนไซส์ M นะตัวใหญ่คุยอินดี้อ่าเมียนจะถูกจะแดงแพงไปก่อนเพื่อนคนนี้น่ารักทุกคนเมียนไม่อาจารย์บัณฑิตใส่สีแดงเอ้ยใส่ไซส์ S คุยดีก็ใส่ไซส์ S โดดแล้วครับอ่าก็ปีอาจารย์โดดแล้วก็ปีอาจารย์บัณฑิตดึงรังสีว่าแมน ว่าแมนอาจารย์บัณฑิตสองเนี่ยเหมือนกันเลยนะฮะ ว่าทำไมถึงต้องการเอ็นมินใช่น้องตา ชอบแว่นนะครับเนียนครับผมขอบคุณหลายๆฮะ อ่าฮะจัดไปเห็นไหม พอทุกคนมาถึงระดับหนึ่งทุกคนจะมีคนเป็นของตัวเอง จะแบบ จะลันล้าแล้วเออจะลันล้าแล้ว เพราะทุกคนอ่ะก็มีฐานแฟนของตัวเองเหมือนกันอย่าดูถูกศักยภาพในตัวเอง วันนี้อาการเป็นยังอ๋อปกติแล้วครับไม่ไม่อันนี้อันนี้ปกติแล้วครับ ปกติพลังงานเยอะครับครูปูนะครับอ่าเบิดเวลาครับเบิดเวลาพี่มา พี่มาครับนั่นที่ต้องห้ามจัดไป เบิดเวลาครับพี่มาเบิดเวลาเหมือนเวลาคู่กรอสิกระไรเมียนะครับผม <laughs> พี่บอกเลยนะที่ทองคำอ่านคอมเมนต์ไม่ทันนะ เบิดเวลาเบิดเวลาแล้ว พี่มาเบิดเวลา ผมจาก L เป็น M แล้วสุดยอดครับพี่เควินด้วยรักเจเตบารินสวัสดีครับหมดเวลาอ่านสุดยอดแห้งจัดมากนะครับ เราจะขึ้นข้อสามบอกเลยพลังงานโคตรเยอะวันนี้ไลฟ์สามไลฟ์ยังไม่เหนื่อยเลย เอาที่หนีไปข้าง ดีๆแม่หนีไปอยู่ อ้าวพร้อมพิมพ์พร้อม ขนาดไซส์ เอส ยังหนีบอ่ะ <laughs> อ่าอีดีนะ พร้อมพิมพ์พร้อม บทเงียบไหมกินน้ำไร อ่ะอ่านไม่ทันไม่เป็นไรเดี๋ยวอ่านกันเองโอเคฮะ แต่หลังจากนาทีทองคำนี่อ่านทันนะฮะพร้อมพิมพ์พร้อม โอเคจะได้ขึ้นสไลด์ข้อสาม อ่ะวันนี้บอกเลยพลังงานล้นเหลือ <laughs> ชอบมากเสื้อสีนี้ไม่มากอีหลีนะฮะเบิร์ดเวลาเมียนครับไปดูอังกฤษพร้อม เมียนต่างๆ อือฮึโอเคขึ้นสไลด์ตอนบางวันไม่ได้เอาอ่านไม่ทันเลยเมื่อกี้พร้อมพร้อมโอเคพร้อมจัดไป ข้อสามนะฮะพร้อมพร้อมอ่ะแคปจอ พร้อมค่ะเป็นนูตอังกฤษ พูดกับตัวเองเสมอ แม่ปุ้ยก็มักหลายจัดไปครับเนี่ย ยิ้มรอยิ้มรอ ยิ้มรอ อ่ะสามวีเด้อสามวี เสื้อสีสดใสขอบคุณหลายๆฮะ ไม่ได้ข้างเด้อ <laughs> บอกกับตัวเองไปว่า ฉันโคตรโชคดี ฉันโคตรโชคดี รอถือแก้วเอาลืมถือแก้วว่าสันบอกอยู่ผู้เดียวพี่นุ่นอังกฤษเมียน ทำไมถึงบอกว่า ถึงใจอีหลีแบนคู่นะครับ ขออภัยครับ ใช่อพิมพ์มาพิมพ์มาแบนรูปหัวใจของโปรดว่าสั้น ต่อไปน้องต้าจะมีคนดูเป็นร้อย พี่เควินจะมีคนดูเป็นร้อย แม่ปุ้ยจะมีคนดูเป็นร้อยและทุกคนจะมีคนดูเป็นร้อยเหมือนครูอีดี้ทุกคนทำได้ สั่งจิตตัวเอง อยากเป็นอะไรก็พูดแบบนั้น ทุกคนทำได้ แว่นฟ้า เอาตัวนี้แหละพี่เควิน <laughs> มันน้อยดี โอเคพูดมาเลย ฉันโคตรโชคดีเป็นคนโชคดี ไม่ใช่คำว่าจะ จะมีรูปฟุตบอลนะครับมีแต่ลูกกลมๆไม่มีรูปฟุตบอลครับผมเราต้องทำได้ใช่เราทำทุกคนทำได้เสือสีสดใสแน่นอนขอบคุณหลายครับ ใช่พูดกับตัวเองไปเลยว่าโคตรโชคดี เหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นกับตัวเองไว้คนอีสานรอดเรือแข็งแรงนี่พี่น้องบ่แม่นคนสุรินทร์นะฮะน้องสูไปใส่น้องมานี่พอถึงคนสุรินทร์ <laughs> น้องไอ้น้องไอ้เอ้ยน้องต้าน้องสูไปไหนวันนี้ใช่ฉันโคตรโชคดีเยี่ยมทุกคนแม่ปุ้ยคนดูสามสิบแปดสุดยอดครับเนี่ย น้องสูไปไหนวันนี้ ฉันโคตรโชคดีบอกตัวเองไปเลยเอาไม่ใช่ไปเลย <laughs> ไปเลยว่าฉันโคตรโชคดีอะไร ไม่รู้เอาสร้างมาเนี่ย บอกตัวเองไปเลยเรื่องอะไร ที่เป็นเรื่องร้ายๆ แอดมินหลายคน แล้วค่ะอ่าผมบอกเลยพรุ่งนี้มีข่าวอีกพรุ่งนี้มีข่าวดี เดี๋ยวต้อนรับแอดมินคนใหม่ นะฮะมีข่าวดีเหมือน เรื่องอะไรร้ายๆที่เกิดกับตัวเองบอกไปเลยว่าโคตรโชคดี สวัสดีพี่เด่นฮะ ฝนตกมักเสืออ่ามักเสือมองตอนใดจะงามวันนั้นโอ้ขอบคุณครับแม่มีกัลยาณมิตรที่ดีเหลือแอดมินสองคนน้องตาอ่าใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้ตั้งแอดมินใหม่ บอกเลยทุกคนต้องทำแบบนี้ทุกคนจะมีของคนของตัวเอง เรื่องอะไรร้ายๆฝนตก โชคดีจังวะ จานเติมเงินแล้วมันขึ้นสีแดงถูกแพลตฟอร์มเลยต้องรายงาน TikTok มาจากเอ้าขึ้นแบบใดเนาะบัดนี้ตอนนี้โคตรโชคดีใช่ ฝนตกโคตรโชคดีเพราะอะไรรู้ป่ะฝนตกบรรยากาศจะได้เย็น หิวเอา เนี่ยปุ๋ยก็มาแถวนาจัดไปเนี่ย เกิดอะไรขึ้นดีมากเสมอใช่ ต้องการแอดมินน้องตาพุ่นน่ะสุดยอดเห็นบ่ล่ะลุงโอเมียนครับ ฝนตกโคตรโชคดีจะได้เปิดเพลงเสียงดังๆแม่นิ้วโคตรหักเลยไม่ใช่ไหม และจะได้เย็นไม่ต้องเปิดแอร์อยู่บ้านนอกฝนตกเฮ็ดจังไดหูบ่กระโตงน้ำฝนไว้ท่าใส่บ่ต้องเปิดน้ำโคตรประหยัดน้ำแม่นเศร้าหน้าสิได้มีทำหน้าทำกิน เอ้าแล้วแดดออกล่ะมันโชคดียังไงครูอิดดิเอ้า แดดออกก็ดีตัว เอ้าดียังไงล่ะสีเสื้อสวยยังครูขอบคุณหลายครับ มันก็ดีตัวบ่ดีจังไดแดดออก คุณตากผ้าแห้งเร็ว ฝนตกตากสองวันมันก็ไม่แห้ง อับด้วย น้องตาโคโซเดียมีคุยดีเป็นเราจัดไปน้องตาแดดออกโคโชคดีใช่มีแสงสว่างแดดออก ตากผ้าแห้งเร็วคือยังอีกคนอีสานเป็นบ่ตากบักม่วงแผ่นเนี่ยมันผีเควินส่งบักม่วงแผ่นมาให้กินแดด แดดออกตากเนื้อแห้งดีครับเออ อ่าทุกคนพิมพ์มาแดดออกทุกคนว่าอะไรคือโชคดีแม่นตรงน้ำเบาคือเอาคนอีสานเนาะครับ <laughs> ตรงน้ำ อ่าทุกอย่างล้วนดีมากใช่แม่ฝนโคชดีได้จากคุยดีจะไปครับแม่ฝนนะฮะได้วิตามินบีพ่อแม่นครับทุกคนพิมพ์มาแดดออกอะไรดี พิมพ์มา อันนี้เขาเรียกว่าวิธีหาโชคดีจากทุกอย่าง ไม่ใช่โทษนู่นโทษนี่โทษนั่น แดดออก ตากเสื้อผ้าแห้งเร็วเสื้อผ้าจะได้ไม่อับ บัตรเครดิตขึ้นสีแดงให้ติดต่อธนาคารทูมันนี่ก็เขาเรียกว่าอ๋อพี่นโมส่งส่ง inbox ให้ผมดูหน่อยเดี๋ยวแดดออกทำให้น้ำไม่ท่วมเอา ตากของแห้งเร็วเฮียนครับเนี่ยอะไรอีกแดดออกตากผ้าแห้งเยี่ยมมนุษย์อังกฤษอะไรอีก พิมพ์มา เราจะได้เทรนความคิดของเราผมบอกเลยนี่คือมัน มันคือไลฟ์ปลดล็อกชัดๆแดดออกได้ตากผ้าแห้งใช่ สดชื่นใช่ไม่ฝนโคตรโชคดีซักผ้าหอมใช่ ทุกอย่างมันมีข้อดีอยู่แล้วทุกคน ทุกอย่างมันมีข้อดีแฟนทิ้งโคตรโชคดีได้ใช้เงินคนเดียว <laughs> ใช่ครับได้พัฒนาตัวเองอีก เป็นโสดโคตรโชคดี ได้วิตามินใช่มีแฟนโคตรโชคดี สั่งหมูแดดเดียวใช่สวัสดีคนใหม่ฮะ แดดฟ้าใช่ เอ้าแล้วบางคนน้ำท่วมอ่ะ มันโชคดียังไง คุณก็ลองหาแล้วกันมันมีความโชคดีในนั้น อืมใช่โสดก็ดี มีแฟนก็ดี มันมีดีอยู่หลายอย่างเรื่องนี้คุณต้องพูดกับตัวเองด้วยแล้วมันจะเอามาปรับใช้กับ TikTok ยังไงล่ะคุณเอ็ดดี้บางคนถามตกงานล่ะค่ะตกงานก็ดี เราจะได้หาโอกาสใหม่ๆในการทำ เราจะได้ทำ TikTok เราจะได้ทำออนไลน์สักที เนี่ย เดี๋ยวมันมีดราม่า คอยดูแล้วกันเรื่องตกงานเอ้ามันเคยมีแล้ว ผมไม่พูดดีกว่า เดี๋ยวคุณจะเข้าใจเองในสิ่งที่ผมสื่อปลูกแคคตัสโคโชคดีใช่แคคตัสมีหน่อมีดอกใช่ ใช่ครับ แดดออกตากผ้าหอมๆใช่ออกกำลังกายใช่เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส มีแฟนดีมีคนเปิดขวดให้ <laughs> ใช่ครับ ตกงาน โคตรโชคดีได้พัฒนาตัวเองอยู่กับตัวเอง ใช่น้ำท่วมไปหาปลาเลยเราต้องขอขอบคุณใช่ครับ แล้วเราจะได้ทำออนไลน์เต็มเต็มเต็มที่เนี่ยเหมือนผมนั่งทำเนี่ย ทำ TikTok เหมือนทำงานประจำแต่ไม่ใช่ความรู้สึกเหมือนจะต้องทำแต่เป็นสิ่งที่อยากทำ อยากสร้างอยากไลฟ์สดอยากทำคลิปวิดีโออยากช่วยคนอยากจะเปลี่ยนประเทศไทย มีแต่อยาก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  ทำ TikTok ใช่ แล้วเมื่อเราพูดโชคดีทุกอย่างมันจะเกิด แล้วบางคนถามแมนนำตัวไปสอนกุ้งแม่ วางงานได้สารกระเป๋าเมียนครับผมมันต้องหาความสุขดีในพักผ่อนทำ TikTok เมียนได้เต้นได้ relax ได้ผ่อนคลายเมียนตรงงานเห็นโอกาสไปไหมเมียนครับ แล้วเอามาปรับใช้กับ TikTok โอเคครับพี่นโมขอตัวขับรถก่อนได้ครับตรงงานเมื่อไหร่เรามีบ้างใช่ใช่ครับพี่เก๋นะฮะได้ที่ขอโคโชคดีได้เจอมิตรภาพใช่พี่ชายแมวตกงานโคโชคดีจากวันถีบชันมาเปลี่ยนชีวิตใช่พี่พี่สี แดดออกไปขับรถเล่นใช่พี่ก้าวโคโชคดีใช่น้องตาไป ทำงาน TikTok ด้วยใช่น้องตาพี่ก็เป็นคนโชคดีได้รู้จักดูเยี่ยมทุกคนสวัสดีครับพี่คิมมาแล้วนะครับ ฝนตกไม่ตัวฟ้าใช่มีความสุขมากๆค่ะเยี่ยม แล้วเอามาปรับใช้กับ TikTok ยังไง เฮ้ยเฮ็ดคลิป ขอบคุณปุ่มหัวใจนะครับพี่คิม นะครับมีแฟนมีคนใช่ครับ สวัสดีฮะ ใครสามารถส่งเป็นปุ่มไลค์ได้เลยเด้อนะครับตอนนี้กำลังจัดอันดับเป็นปุ่มไลค์นะครับโอ้ยครับอ่านคอมเมนต์ตินะแมนครับผม <laughs> มีแฟนสวัสดีครับคุณสวัสดีครับตรงงานจะได้รับโอกาสใหม่ๆใช่คิดแต่สิ่งดีๆใช่ขอบคุณครับสุดยอดพี่คุณปุ้นใช่แดดออกทำคลิปได้ค่ะใช่นะครับแดดออกจะได้มีเวลาไปออกกำลังกายใช่ครับขอโทษค่ะมาจะทำแรงงานโอเคสวัสดีแอดมินสายไหมมาแล้วนะฮะ เอามาปรับใช้กับ TikTok ยังไงบางคนสงสัยแพงค่ะคู่เมียเอา ยอดวิวน้อยก็ดีดิ ฉันเป็นคนโชคดีอะไรรู้ป่ะจิตตกมา TikTok ได้เพื่อนดีใช่ ฉันจะได้พัฒนาตัวเองเรียนรู้อะไรใหม่ๆใช่เดี๋ยวเราโคตรโชคดีขยายเวลาทำงานวิสัยใหม่